สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของคริสเตียโนโรนัลโดในบอลยูโรนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนนะครับผมเราจะบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้เนี่ยเราอัดกันในวันที่ สิบห้า นะครับผมก็คือกลุ่ม F เนี่ยนะครับผม Group of Death หรือว่ากลุ่มที่โปรตุเกสอยู่เนี่ยเยอรมันฝรั่งเศสโปรตุเกสฮังการียังไม่ได้เตะนะครับผมจะเตะในคืนคืนนี้ ซึ่งในวันเวลาที่คลิปลงเนี่ยคลิปก็คงจะลงในวันที่ สิบหก ก็คือเตะไปแล้วนะ ก็เรียกได้ว่าผลการแข่งขันก็คงจะออกมาแล้วล่ะ แต่เรียกได้ว่าคลิปในวันนี้เนี่ยโอ้โหยังไม่ทันได้เตะเลยนะครับผมโรนัลโดมีประเด็นน่าสนใจนะครับผมแล้วเรียกได้ว่าอาจจะกลายเป็นดราม่าครั้งใหญ่ขึ้นมาได้เลยครับจากการที่โรนัลโดนะครับผมแสดงอาการท่าทีไม่พอใจสปอนเซอร์ของบอลยูโรอย่างโค้กแล้วก็หักหน้ากันแบบต่อหน้ารายการเลยนะครับผมในขณะที่ให้สัมภาษณ์อยู่เรื่องราวมันเป็นยังไงนะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเล่าให้กับทุกคนฟังนั่นเอง โดยเรื่องราวนะครับผมมันก็เริ่มมาแบบปกติเลยนะครับคือเรียกได้ว่าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่จะรุนแรงอะไรกันเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่ามานั่งให้สัมภาษณ์ตามปกตินั่นแหละ แต่จู่ๆเนี่ยนะครับโรนัลโดก็ดูทำหน้านะครับผมแบบอืมไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่ครับแล้วจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเขาก็ได้เห็นว่าเฮ้ยข้างหน้าของเขาเนี่ยมันก็จะเป็นสปอนเซอร์เครื่องดื่มนะของรายการยูโรนั่นเองครับโรนัลโดเห็นเฮ้ยนี่มันโค้กนี่หว่าแล้วโค้กเนี่ยมันไม่ดีต่อสุขภาพครับน้ำตาลมันเยอะเด็กไม่ควรกินนักกีฬาไม่ควรกินโรนัลโดนะครับผมก็เลยหยิบโค้กเนี่ยนะครับผมออกมาจากซีนสัมภาษณ์เลยครับแล้วก็หยิบน้ำเปล่ายกขึ้นมาชูแล้วก็บอกทุกคนว่าให้กินน้ำเปล่าให้กินน้ำเปล่าแทนครับไม่ต้องกินโค้กโอ้โหเรียกได้ว่าเหมือนตบหน้าสปอนเซอร์เลยนะครับผมทำแบบนี้ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเฮ้ยมันดูตลกดีว่ะมันแสดงให้เห็นถึงความ strict ของโรนัลโดว่าเขาเนี่ยเป็นนักกีฬาที่มีระเบียบวินัยมากๆนะสุขภาพต้องเป๊ะมากๆเลยเรื่อง wellness จะต้องมาเต็มสนับสนุนให้คนดื่มน้ำเปล่านะครับผมซึ่งแน่นอนแหละเหตุการณ์นี้เออคนดูคงไม่ได้คิดอะไรมากหรอกนะครับผมก็อาจจะเฮ้ยโรนัลโดแม่งเจ๋งว่ะมันแบบโอ้โหของจริงนู่นนี่นั่นแต่ในมุมของสปอนเซอร์หรือในมุมของยูฟ่าเองเนี่ยนะครับถือได้ว่าเป็นเรื่องที่แย่มากๆนะครับผมและอาจจะทำให้ตัวของโรนัลโดเองเนี่ยถูกลงโทษก็เป็นไปได้เหมือนกันครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการแข่งขันคืออะไรครับสปอนเซอร์ยังไงเลยครับผมเพราะมันคือเงินที่เข้ามาทำให้เกิดการจัดการแข่งขันขึ้นได้แต่การที่ว่าเฮ้ยนักเตะเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมการแข่งขันเลือกที่จะเฮ้ยเอาสปอนเซอร์ออกไปอะไรแบบนี้นะครับผมอาจจะเกิดประเด็นได้นะโค้กอาจจะไม่พอใจมากๆอาจจะขอถอนสปอนเซอร์ออกหมดเลยโอ้โหอันนี้ยูฟ่าแย่เลยนะครับและเรียกได้ว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเกิดขึ้นครั้งเดียวอ่ะมันก็มากพอแล้วนะครับผมคือเราก็รู้แหละว่าอย่างโค้กเนี่ยมันก็เป็นน้ำตาลอ่ะเนาะมันก็กินแล้วมันก็ไม่ดีต่อสุขภาพแต่มันก็อร่อยอ่ะทำไงได้วะแต่คือเรื่องราวนี้มันอยู่ในข้อตกลงนู่นนี่นั่นแล้วไงการที่โรนัลโดทำแบบนี้เนี่ยคือมันอาจจะเรียกได้ว่าไม่รู้จักกาลเทศะหรือเปล่านะครับผมโรนัลโด เออจะบอกให้คนกินน้ำเปล่าเนี่ยไปบอกใน ไอ จี ตัวเองก็ได้คนตามเป็นร้อยล้านคนถูกไหมไม่ต้องมาบอกกลางรายการแบบนี้คือบอกใน ไอ จี ตัวเองในที่ตัวเองที่มันจะไม่เดือดร้อนใครๆเนี่ยอย่างเหตุการณ์เนี้ยก็เรียกได้ว่าโค้กเนี่ยเป็นผู้เสียหายโดยตรงเพราะว่าเขาเองก็จ่ายเงินมาแล้วจ่ายค่าสปอนเซอร์อะไรต่างๆมาแล้วก็ให้เอามาตั้งโชว์แบบนี้ซึ่งแน่นอนล่ะกรณีแบบนี้เนี่ยโรนัลโดอาจจะโดนลงโทษหรือโดนตักเตือนก็ไม่รู้แต่หลังจากนี้นะครับผมถ้ามีใครทำแบบนี้เนี่ยก็จะมีการออกกฎมาอย่างแน่นอนล่ะว่ามันจะมีการทำโทษหรือมีการปรับอะไรกันไปก็ว่าไปครับเพราะมันอาจจะส่งผลถึงภาพลักษณ์และความเป็นมืออาชีพของผู้จัดหรือรวมไปถึงนักเตะด้วยนั่นเองเหตุการณ์นี้จริงๆเนี่ยแม้ว่าสิ่งที่โรนัลโดพูดจะเป็นเรื่องที่ดีจะเป็นเรื่องที่ควรสนับสนุนแต่เรียกได้ว่าสำหรับตัวผมเองเนี่ยก็มองว่าโรนัลโดเองก็พูดผิดกาลเทศะเหมือนกันครับทำแบบนี้ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกันนะครับผมก็มีผู้ที่ได้รับความเสียหายไงก็คือสปอนเซอร์ถูกไหมจะไปบอกใน ไอ จี ตัวเองก็บอกไปเลยว่าเฮ้ยไม่กินน้ำอัดลมกินน้ำเปล่าอะไรก็ว่ากันไปแต่ทำแบบนี้กลางรายการเนี่ยมันไม่ใช่นะครับอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดอะไรถูกก็ว่ากันไปตามถูกนะครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันมาได้เลยแล้วนี่ก็คือเรื่องราวข่าวอัปเดตในวันนี้นะครับผมที่เราได้มาอัปเดตให้กับท่านผู้ชมนั่นเองยังไงในวันนี้นะครับผมหมดเวลาลงแล้วกระผมคงต้องขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับไว้เดี๋ยวเราจะเอาเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับโลกฟุตบอลเนี่ยมาเล่าให้ทุกคนฟังกันอีกอย่างแน่นอนครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ